ริงนี่แหละ ไผสิตั๋ว อันหยัง
สำบายดีท่านผู้ชม สบายดีเอฟซีทุกคน
มา จะปงไว้หั่นนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เตรียมออกเดินทางท่านผู้ชม
ลาวสิเอารถแล้วซื้อนาก่อน
พาไก่ทองไปเที่ยวกันพี่น้อง ไก่ทองไปเที่ยว สิเอามันไปถิ่ม สิเอามันไปถิ่มลงเซ
สบายดีป้าลุง
มันแล้วซะไก่ตัวเดียวนี่มันสอ
โอ้ เอาอันเฮือนเฟืองออกมาอีกบ่นี่นะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอเค ซ้ำนี่
คันหมอใหญ่มากเขาก็
สิไป
เขาก็ฮ้องชื่อเขาเฮียน
สิไปลัดเสี่ยวพี่น้องเอ้ย
อาร์ตี้
แต่เสี่ยวว่าสิเอาปลาแดกมาให้บ่าวดาวนำพี่น้อง ก็เลยมาลัดเอาบ่าวดาวอยู่เฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย ดาวเอ้ย ทางเข้าเฮือนนี่ <laughs> มาแปลงใหม่เนี่ยเด้อดาว มีแต่ขุม
มึงดูนะ น้องก็จะเอานะ คือจะ
อยู่ เฮาสิไปลัดอยู่บักเด้อพี่น้อง บ่ได้ลัดอยู่ปากซองบัดนี้นะ ไปลัดอยู่บัก เอาเขาไปให้เธอเมือหว่านพี่น้องเอ้ย เธอสิหว่านเขา เพราะว่าปีนี้น้ำท่วมสี่เทื่อเธอว่า เลยเฮ็ดนาแซง
มาหาผัวบ้านเอื้อย หาผัวบ้านเอื้อยก็บ่มา
ข้าแต่ยากบ่ กี้แหงตายอยู่หั่นแหละ บ่ต้องเอาดอกผัวนะ เว้ากระด่ากันแหละ
ไผซื้ออาติ
กับเสี่ยวอะพี่น้องเอ้ย
ไผซื้ออาติ
เห็นกล้องก็อายเด้อเสี่ยวเฮาน่ะก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย มึงถ่ายคลิปอะเฮ้ย น้ำเลย พุ่น บ่ไปอวยหัวมันอยู่ ลงไปหาไอ้แม่ใหญ่มั่งก่อน คันเห็นเฮานี่ซองแล้วก็ยิ้มแหละ ซอง ไม้ก็โดเด้อเฮ้ยเด้อ นี่ ไม้บักใหญ่ๆนอนอยู่นี่ มาขี่รถเฮามา ขี่รถเฮา ขี่ปะ ฮะ มาขี่รถเฮามา บ่ไปได้ร้าน อยากขี่รถใหญ่ อยู่ใน
เอามาหาไปน้ำอีกผู้หนึ่ง
ไป มาขี่รถเฮามา
ไป แม่จะเอานมให้เด้อ
มาลงมา
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปขี่รถเฮาเด้ รถเฮาน่ะ
เบิ่งยังเบิ่ง
ลืมแล้วบ่
ใส่ลูกสาวหล่าน่ะ ซี้ดู ซี้ดู ใส่ลูกสาวหล่า
หูน่ะยังบ่อง
ซี้ ซี้ ยังบ่องบ่
ยังนี่มาเบิ่งก่อนนี่นะ หูน่ะ ทางนี้ยังบ่องคือทอง
นะ จะไปใส่ลูก
แพงเขาในบาทหนึ่ง แพงเขาบาทหนึ่ง
ทางขา
ไขประตูหลังให้แน่
อ้าว ไผสิไขได้ มันกูไขบ่ได้เป็นนะดาว มาไขประตูหลังแน่
นี่ นี่ เออ
ไข เออ นี่เด้ ลงเลย อ้าย เน่ามึง แม่มันสิบ่หนัก โห เอาขึ้นขี่ตัวเทิงบ่นำ ของเจ๊ดำก็สองสอบ ของเฮาก็สองสอบ ของเจ๊ตวนสองพี่น้อง
สอง งก่อนคันไปนะ
เอาลงมานะแม่
มาแพงคอยบาทหนึ่ง
ลงมานะแม่
ลงไปนะแม่ไปแพง
มาแพงคอยบาทหนึ่งก่อน
ไปแพงนะใส่ลูกสาวกกนะไปแพงนะแม่
สอง แพงลูกสาวกกเอาไว้
ไปดมแก้มลูกสาวกกเด้อ
มาแพงบาทหนึ่งนะ
อยากหอมแก้มลูกสาวหล่าบ่ ฮะ
บ่
ฮะ สิหอมบ่
ไปได้แม่ไปหอม
ไปบ่ขี่รถได้รถได้
เมื่อคืนนี่หลักกับไปหอมหญ้าคืนนี่
อ่า
อันดมแน่เพิ่นว่า ไปดมปั๊บแล้วก็ออกแล้ว ขอบใจเด้อว่ะ
มามาสิขึ้นให้หอมอยากหอมก็ได้
ไปขึ้นมาให้หอม
อ่ะ มา อยากหอมน้ำหล่อน้ำหล่ออยู่ อ่ะ เอาไปให้หมูหอมตูบัน
ไปหัว
เกินอีกแล้ว
คือน่าอาย
โอ้
มา
แล้ว
ยเพื่อนงามเนาะเขาบ่ได้มาเห็นแต่หึง
มามา เอามาข้างนั้นนะ
เรือนงาม
ค่ะนี่
ข้างนะ
ยอมลงสิ
ออกมาหน่อยมึงเลย
ไปใช้ไกลได้ค่ะ
ไม่
เออมาหาสิไปบ่
มักท่านมาแต่ใส่
ทานเขาซื้อเอา
อืม
ไปไปไป
ไปช่วยเลยเผื่อไปหอด
ไป
ไปแหวอีตวนอีก
โอ้ยให้หอมก็บ่หอม
บ่ไปน้ำบ่
ไปอยู่บ่
เออ
อืม ไปจะได้
ช่างเด้
บ่ไปน่ะ
ช่างเด้ แจ
ไปแล้วนะ
ใส่ลูกสาวหลานนะสิสิ สิ โอ้ยเพียงหนียังวะ
ว่าทางก็ง่ายแล้ว
อันนี้สิไปชื่อเอาอยู่ปากช่อง
ไปซื้อเอาอยู่ปากซองมันจังมันเก่าแล้วตัวนี้
มันมีทางน้อยเด้
ไปนะในชูบัน อ่ะหอมแก้มกัน นี่หอมแก้มคอยนี่
แกบ่ไก่เด้อจนสวย ท่านน่ะบ่โทรเอาว่ามามื้อนี้
เออ เออ
อ้าว
บายบาย
ไป
เปิดให้บ่
จะพ้นไป
บายบาย
หา
เขาเข้าซ่อนนะบ่
เออ
ไปขึ้น
เขาบ่ได้เอาหลายคน มันคือเขาบ่หลาย
ขึ้นขึ้น ยับมาเบาดาวลูก
เข้าคุณนั่นก็ได้
ยับมาเบาดาวจะขึ้นนั่งนะ
เฮ้อ
แบกมาแบกมา
ห่วยแขนหักเลย
เมียน่ะไปอันนั้นแล้วบ่ต้องอันนั้นดอกเฮ้ยจอดอยู่นี่แหละ มันหอดแล้วฮะ
เข้าไปแล้วเนาะ
โอ้ย มันห้อมนะแบกเอาใกล้ๆนึง
หอมแล้วมัน
วิทวิท
อาจารย์ก็กระบเฮ็ดแล้วทาง
ตรงเลย ทางสามีที่บอกกว้างอะไรมันบริเวณห้องเลย แบกมาแบกมาบอกมันเด้อ
น่าใช้เถา
ในเฮือน
พี่
จักแล้ว ทางหน้าหรือทางหลังแล้วบ่ฮู้
ซอย
ทางหน้าพี่ พี่ เปิดแล้วไหม แขนเดียวเปิดประตูบ่ได้บ่ เอามึงดู <laughs> เออใส่แขนเดียวนะพี่น้อง ใส่แขนเดียว ใช้ทางนะพี่หิวมานะแม่ โอ้ย แบตกะเบิดพี่น้องเอ้ย สากแบตก่อน
เฮียนตายเลยเนาะ อีหยังนั่นน่ะ ก็ยังไปเสียบเลย เสียบ
เอ้า กะเสียบเข้าเลยแล้ว โอ้ย เตะประตูเจ็บเด้ อันยังเขาปลูกบ่ต้นน่ะ ข้าวแดงน่ะ ตัวใดวัน มันเขียนไว้บ่ เออ เออ เหลือเท่านี้แล้วพี่น้อง ข้าวเจ๊ตวนก็ได้ แต่ยังบ่ทันได้ขายค่าปุ๋ยส่ำใดนี่ สากแบตก่อนเด้อ จักคราวเด้อ ไฟดับตั้งแต่เมื่อวาน ป้า จน 41 โมง ออกบ้านมาจักโมงว่าบ่ได้เบิ่ง ฮอดเซแล้วท่านผู้ชมจ้า เสี่ยวปล่อยจนว่าหูดับตับไหม้
ผมใหม่ได้เซ
เมื่อยนั่งเมื่อยท่าแล้วว่าซั่น
ผมบางช่วง
เออ
ก้าวลงมาถมใหม่
โอ้ เท่ง อุ้ย เขาใส่จิ๊บบ่น่ะ
ยังหลายอยู่ได้น้ำ
ยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง ในรอบปีบ่นี่ได้มานี่วะ แม่น ในรอบ 1 ปีเนี่ยมาเห็นพี่น้อง แม่น 2 ปีบ่
น้ำเซไหล
รอบ 1 ปี 2 ปีได้นี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยมาเห็นน้ำเซนี่นะ
มาตัวติดเซ ได้เกี่ยวเขา
นี่ก็ได้เกี่ยวเนี่ยมันสูง บ่ มันบกไวหั้นเด้ ถ่วมอยู่เนาะดาว หน้าการมันนี่
บางป่า
ถ่วมแล้วมันบกไว มันก็บ่ตาย ตัวใดที่มันต่ำแล้วมันนานบกมันก็ตายเขา ก็สิเฮ็ดนาแล้ง บัดนี้บ้านเฮาเอิ้นนาแล้งนาแซง
มีเจ้าของอยู่บ่ดิน
มีเบิดเลย
เฮ็ดก็เฮ็ด
อีกจักหน่อยก็ฮอดพี่น้อง แล้วก็เห็นขดเช่หนึ่ง
ก็สิมีแต่เจ้าของเบิดน่ะ
มีแล้วมันเห็นมาเสาเขา
เครื่องปลูกเขาเจ้านะพี่น้องอยู่ฝั่งนั้นนะ ป้า สมงามแท้
เจ้ามาพูดเจ้าบ่จ้า
ขนาดพี่น้องมึงนะ
มันคือเป็นเซ่แยก
มันเป็นน้ำลาดเฮ้ย มันเป็นเซ่แยก
ตัวนี้แล้วตัวเขาเฮ็ดเขื่อน
โอ้
มันคือหกกว่าเก่าวะ เฮามาตะกี้คือบ่หกปานนี้
อาบบ่ มันมีอีเค
มันต้นอะไรยัง
มันมีอีเค
บ่มีกกยางนะแถวนี้
นี่
ต้นยางมีแต่ป่าห้วยโมงเท่านั้นได้ต้นยาง
นี่จะนั่ง
ป่วยหัวก่อน มีน้ำบ่จ๊ะ ในไสมันอยู่ในไสมันว่ามันมาเก็บผักกุ่มได้เป็นกระต่าเลยจะบอกอันว่าวนะ
ดังคุ้ม
ผู้ใดผู้ ผู้ใดผู้
ผักกุ่มในไซเราอะ ผักขม
ผักขมบ่
เออ
จอดไป
เขาแล่นลงรีบ
อ้าว เขาสิลงบัก บ่แล่นจังได๋ เจ้าบ่ได้ลงบัก
ไปส่องทาง
หมากยังอันนี้ หลายแท้ อยู่อันนั้นลงให้แน่ หมากยังก็ กินได้บ่ กินได้บ่นี่ หมากหยัง ໂຫ <laughs> ຮອດແລ້ວ. ຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳບໍ່ເຮີ້ຍ? ແຕ່ງຊະມາຫິວເຂົ້າແລ້ວບາດນີ້. ໂອ້ ລົດຄັນນະມັນໄຕ່ລາງນ້ຳໄປແລ້ວພຸ້ນ. ເອີ ເຂົາເຮັດທາງໃໝ່. ຕອນເຮົາມາປີໜ້າຍັງໄດ້ທ່ຽວທາງນີ້ໄດ໋ນີ້. ຕອນເຮົາເອົາຮຸນໄດ ຕັ້ງແຕ່ມີຮຸນໄດພຸ້ນ ທ່ຽວທາງນີ້. ເອງຊິຖອຍລົງຕິເຮີ້ຍ? ເອງລະວ່າຢາກໃຫ້ແບກລົງ ແບກລົງໄດ້ຕິ?
ໄປຫາມລົງຫັ້ນແຫຼະ ຕອນນັ້ນກໍໄປຫາມຂຶ້ນມາ ຫາມຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ.
ຫາລະບອກວ່າ ໃຫ້ເອົາລົດເຂັນມາ ຕິດລົດມານຳ ກໍບໍ່ເອົາມາ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີອ້າຍເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ເມົາແຕ່ເວົ້າ ເອົາໄປຝາກອີ່ແມ່. ເອີ ນະໃຊ່ແຫຼະ ອັນເອື້ອຍຜູ້ຊິມາຫານ້ອງນະ ຜູ້ຍັງຢູ່ເທິງຜູ້.
ເຈ້ດຳນະ. ແຕ່ໃຊ່ລູກຊາຍ
ສະບາຍດີລຸງໄໝລູກ? ສະບາຍດີອ້າຍລຸງໄໝ? ສະບາຍດີລຸງກັບແມ່ແມ່.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ມຶງດູນະ ລູກສາວ.
ກັນຫຼາຍປີແລ້ວ.
ເອີ ເອີ
ບໍ່ໄດ້ໄປຫາກັນ.
ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຮີ້ຍ ໂຕບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນຈັກເທື່ອເນາະ ກັບໝໍດາວເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ ເຫັນແຕ່ໃນຢູທູບ.
ເອີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ເອົາກະຕ່າມາໃສ່ເດີ.
ມີແຕ່ຫ້າມ ຫ້າມກູໄປເທິງບ້ານ.
ມັນແຊງ.
ບໍ່ໄດ້ຖືກະຕ່າກະບຸງແລ້ວ.
ຫັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ຫຍັງແດ່ນັ້ນນະ?
ຍ່າງລົງໄປຫາມາປາແດກ
ປາໂຕໄດ້ນີ້ ດຽວລາວຕັກໃຫ້ໂຕ.
ເອົາໃສ່
ມັນຊິບໍ່ໜາວບໍ່ນີ້?
ເອົາປາມາໃຫ້ອີກແຫຼະ.
ເອົາໄປລາບກິນ. ປາຕອງ.
ເອີ ມີແຕ່ອີດຳມາໄດ້ລາບ.
ອີກະແຊງແລ້ວ.
ເຕັງບໍ່ເຄີຍລາບປາຈັກເທື່ອເດີ. ກິນເປັນຊະບໍ່ຜັກນັ້ນນະ?
ຜັກນາຂົມ.
ຜັກດັງຂົມ.
ເອົ້າ
ປ້າ ເອີ ມາດັງໃຫຍ່ແລ້ວນະ.
ເອົາແນວນັ້ນຕິເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ເອງບໍ່ກິນ ເອົາໂລດໄດ໋.
ກິນ ກິນ.
ທຳມະດາ
ເດ້ ບ່າວດາວກິນກັນບໍ່ ເອງບໍ່ກິນ ພໍ່ບັກຫຳມັນກໍບໍ່ກິນ.
ຜັກກະແທ້ ແກງຂຽດນີ້ໃສ່ ອຸ້ຍ
ຂົມ ເຮັດຂົມແຮງບໍ່ລະ?
ແກງກົບແກງຂຽດ ໂອ້ຍ ແຊບ ມາແຊບ.
ເຮົາກໍບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ.
ດຽວຖາມອີດຳມັນຊິກິນຢູ່ບໍ່ ຈັ່ງແບ່ງ ຈັ່ງແບ່ງກັນ.
ເປັນຫຍັງຊິບໍ່ກິນ?
ໂຕຄືເອົານ້ອຍແທ້ຊັ້ນນະ.
ຢູ່ເຮືອນກໍມີ. ຜັກນີ້ກໍກິນເປັນແລ້ວວະ?
ຜັກຫຍັງ?
ຜັກກາດນີ້.
ຜັກກາດກິນເປັນຢູ່ ທີ່ເຂົາຄັ້ນສົ້ມແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຜັກກາດຫີນໃຊ່ໄໝ?
ເອີ ເອີ ຊິເອົາໄປຄັ້ນສົ້ມ.
ອັນນີ້ເດ້ ຖົງນີ້.
ດູນະ ແມ່ມັນໄປຊ້ຳດອກບັກພິກ.
ບໍ່ ໄປແລ້ວ
ໄປແລ້ວ.
ເອີ
ນາງຈ່ອຍລົງຕະກີ້ຍັງຕຸ້ຍ.
ຫຸ່ນດີ.
ເອີ
ໄປຢູ່ຄູ່ມື້ ຈະບໍ່ໄດ້ຢູ່ ໜັກໄດ້ຈົນຍົກບໍ່ຂຶ້ນເດີ.
ເອີ ເບິ່ງ ລົດຄັນນັ້ນມັນຊິຂຶ້ນ ມັນຊິຂຶ້ນບັກບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເອີ ຕຽມຂຶ້ນບັກແລ້ວ.
ມັນຊິໄຕ່ລາງນ້ຳໄປເດ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງລົດຄັນນະ ເດ້ ບັກ ບັກກຳລັງອອກໂຕມາ ບັກກະ
จะดำ
ລົດໃຫຍ່ຂີ່ໄດ້ຄັນໜຶ່ງບໍ່ບັກນະ?
ມັນແຊງໄອ້ທ່ານນີ້ໄດ້ເຖິງ ແລ້ວຫາຍກະທຸງ ປາແດກທາງນີ້ ຍົກຂຶ້ນບໍ່ຂຶ້ນ ໄປຊື້ມາເຊົ້າໄດ້ 4 ໂລ.
ແມ່ນຫຍັງ? ປາແດກ ມັນແຊງ ໂລເທົ່າໃດນະ?
ໂລ 15,000 ຊື້ໃນຄຸກເອງໂລ 20,000.
ເຮັດຫວານກິນບໍ່?
ຕະຫຼາດເຂົາຂາຍເທົ່າໃດໂລ?
ນ້ຳສະຄອນໃນໂລ 15,000 ມາຂາຍໂລ 30 ພຸ້ນແລ້ວ
ເນາະ.
ເອີ
ໄອ້ຂຸດຈະມັນຊິເນົ່າ ໄປຈັກເທື່ອ ໄອ້ວ່າຂຸດຊິໄປກິນ ຈະມັນເນົ່າມັນກໍມີ.
ເອີ ອຸ້ມລູກຜູກໝາ ດູ ຄັ້ງແລກໄດ້ເຫັນໜ້ານ້ອງສາວ. <laughs> ນ້ອງສາວ ນ້ອງສາວກໍຄົນງາມຊະດ້ວຍ. ເອີ ເພື່ອຈະເຫັນກັນມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍໆເດ້ບໍ?
ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງດຽວກັນບໍ່?
ອັນນີ້ຜັກນີ້ຖືໜ່ອຍເດີ.
ມາ ເພິ່ນມາເສຍຜັກນາງຂົມ.
ເກັບຜັກນາງຂົມໄປໃຫ້ຜູ້ບໍ່ກິນຜັກ.
ນັ້ນເດ້ນະ.
ເພິ່ນບໍ່ກິນ ຜູ້ທາງເພິ່ນບໍ່ກິນ.
ເອງກໍຍັງກິນບໍ່ເປັນ ຍັງກິນບໍ່ເປັນ ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ຜັກອັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາເກັບມາແຕ່ຕະຫຼາດເຮືອນເຮົາຫັ້ນ ມີແຕ່ໄດ້ໃຫຍ່ ເອົາໄປໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ຊີ
ກະເດົາອີກ.
ໂອ້
ເອີ ກໍລອງກິນເບິ່ງແຊບ.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນເອື້ອຍເບື່ອ ເພິ່ນຊິໄດ້ ເອື້ອຍໄດ້ຊິໄດ້ຜົວ.
ຕາຍກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາ.
ອ້າວ ເວົ້າແນວນັ້ນກໍເວົ້າໄປລະບາດນີ້ ຈະຕາຍກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາ ເຂົາວ່າ.
ໄດ້ໄປແລ້ວຫຼາຍຜົວກໍພໍແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າປາກຊ່ອງບໍ່? ຊິເມືອເລີຍບໍ່?
ຊິເມືອເລີຍ ໄປເລາະຕະຫຼາດ.
ຕະຫຼາດນະໃສ?
ສອງຄອນ.
ຕະຫຼາດນັດສອງຄອນ.
ເອີ ວັນອາທິດ.
ກາງເວັນ.
ກາງເວັນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເອີ ເປັນຈັ່ງໃດເກາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຊິແບກເອົາບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ອີຕວນນະບໍ່ໄດ້ມາ ຢາກມາຢູ່ ອີຕວນມັນໄປງານແຈກພີ່ນ້ອງມັນ. ເອີ
ໄປແຫ່ງກັນແລ້ວຕອນນີ້ລະ ມັນໝົດໜາມັນເດ້.
ໂອ້ຍ ໄດ້ກໍໄດ້ ເທົ່າໃດລະ ເອົາກໍເອົາເດີເຮີ້ຍ.
ດຽວນີ້ໂລລະແສນສອງແສນ.
ເອົາ ຄືໂຕໃຫຍ່ເຮີ້ຍ ຮອບນີ້.
ກໍເອງກໍຊື້ລະລັງໂຕມາຫັ້ນເດ.
ຍິນບໍ່? ເອື້ອຍນັ້ນໄດ້ເຂົ້າບໍ່ຫຼາຍປີ.
ປາໂຕໃຫຍ່ຮອບນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເສ່ຽວ.
ເອົາມາລາບ ເອົາມາລາບເດີ.
ດູ ທັງປາແຫ້ງປາດິບ.
ເອົາເມືອແບ່ງກັນມັນກະ ໄອ້ນັ້ນອາຫານ ອັນນີ້ປາໂຕ.
ປາໂຕເຂົາເຮັດໄດ້ກິນເລີຍ.
ປີ້ງນັ້ນເນາະ ວ້າວ ທີ່ເຂົາເຄີຍປີ້ງຄືປາແດກ.
ປີ້ງໃສ່ ປີ້ງໃສ່ໃບຕອງບໍ່?
ບໍ່ ປີ້ງໃສ່ ໄປປີ້ງໃຫ້ແຫຼະ ປາເຄັມ.
ບໍ່ ໂອ້ ມັນບໍ່ເຄັມແຮງຕິ?
ມັນຊິເຄັມອີຫຍັງ?
ເພື່ອນນັ້ນນະ ເຂົາ 60 ສອບປີນີ້ ແລ້ວມາໃຫ້ນ້ອງສອງສອບດຽວນີ້.
ມັນເອງຂຸດແຕ່ວ່າ
ໂອ້ ຫອບສຳພາລະມາໃຫ້ສ່ຽວ ທັງປາແຫ້ງປາເປັນ. <coughs> ຊື້ອວນຕິນໄປຝາກແມ່ສ່ຽວພີ່ນ້ອງ ລາວກະລຸ້ນດຽວກັບອີ່ແມ່ເຮົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ
ຈັກເພິ່ນຊິຊື້ອີຫຍັງ. ໂອ້ຍ ປູນຫອຍ ຫອຍກັນ ຫອຍກໍໄດ້ບາດ.
ເຂົາຂຸດໄອ້ເດີແລ້ວໄດ້ມັນບາດນີ້ ເຂົາຂຸດຂາຍຢູ່ແລ້ວນະ. ບໍ່ໄດ້ອຶດ ໄປຄູ່ມື້ ມື້ພຸ້ນ 4-5 ໂລ 5 ໂລ. ໃນກຸ່ມມາເອງຫັ້ນຂາຍໂລລະ 20 ບັດທາງບ້ານໃຕ້ພຸ້ນນະໂລລະ 15 ຂາຍບໍ່ຄືກັນນະ.
โอ้
ตะกี้นางน่ะอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย บ้านนางที่เป็นในคลิปเฮาคลิปเก่าว่าที่เห็นผีลิงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผีลิงนอนในต้นไม้ นั่งในต้นไม้ ไปหาหน่อไม้
มีได้ หาขี่บ่ได้
นางอยู่กรุงเทพจนเฒ่า หาก็ขึ้นมาอยู่บ้าน
โอ้ เจ้ตวนก็อยากมา เพิ่นไปงานแจกเขามื้อนี้
ต้องขึ้นมาอยู่บ้านฮอดปี 2 ปีแล้วเฮ้ย
ปีใหม่ก็ปีแล้ว
ปีหนึ่ง ตะกี้อยู่กรุงเทพแต่น้อยจนเฒ่าพี่น้องเอ้ย บอกให้หาผัวอยู่พู้นก็บ่หา
นั่นแหละ บอกว่าให้ไปบ้านเอื้อยเนี่ยมันจั่งได้ผัว ก็บ่ไปจักเทื่อ อยู่ในน้ำท่วมอยู่นี่
ไปบ่ได้ก็ได้ผู้นั่งเฝ้ายังบ่ได้
เบิ่ง
เอาแหละน้องไปก็เทื่อได้ก็มี
เฮ้อ หิวเลยเด้อมึงยา
น้องมันก็สิงามกว่าเอื้อยเนาะ
อ้ายกับน้องพี่น้อง อันนั้นอ้าย เอื้อย อ้ายของเสี่ยวอะพี่น้อง เพิ่นก็มีลูกจักคน สองสามบ่ ใส่ถุงยางอีกเนาะ จึงมาแบกตาสวดกับอีเสี่ยวบ่อ้าย แบกขึ้นจากบัก โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาแดก <laughs> จักโลกาวะ 30 40 พี่น้องเอ้ย เฮาไปย่อพอดี มดลูกรู้พอดี ปลา 500 กว่าบาท ปลาที่โถ อยู่บ้านเขาขาย 350,000 มึงดูพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ธรรมดา
สบายดีพี่น้อง
เสีย เจ้าสิหนก้นรถลงมาบ่ เออ จังแบกข่าวลงบัก มันสิบ่ล่มบ่ บ่ บ่ คันถอยก้นละถอยก้นลงเลยโลด บ่ต้องเอาหัวไป
ถ้าจะถอยได้จะถอยก้นลงไป
บ่ต้องเอาหัว ถอยก้นโลด ย่านได้มันหนทางหอมๆ สิไปถอยหน้าถอยหลังได้ รถคันบักยาว บ่ ถอยก้นลงโลด คันมันหน คันหนได้ หนได้แต่ว่าเฮ้ย เออ คือว่างหันแหล้วเนาะ เฮาขี่ฮุนไดมาหันเด้ มันไหลเกือบฮอดเซ่เฮ้ย เบรกอันนั้นเด้ เบรกบ่อยู่ ไหลหลุดๆ ลง
ยังบ่เอาขาลงตอนนั้นก็คือเฮาได้อยู่ใส่เฮาขึ้น
ว่ามันหนักเลย มันไหลเลย
สี่ทางห้าทางพี่น้องเอ้ย ผู้ แต่บ่ ต้นฮุนไดน่ะลงทางนั้นนะดาวเนาะ ลงตัวนั้นแหละคือว่า หรือจังไดวะ หรือเขาแปลงใหม่
อันไหน
ฮุนไดเฮามาปีหันเด้เฮา
เออ ตัวนี้เขาแปลงใหม่
ໃຜເຮັດປາແດກນະ ອ້າຍນະເຮັດເອງນະ. ເອງແປງປາແດກໂຕເມື່ອວານນີ້ ເອງຕົ້ມ ເອງຕົ້ມໃໝ່ເລີຍ <laughs> ເອງຕົ້ມໃໝ່ເລີຍ ເອງໃສ່ອັນນີ້ເຮີ້ຍ ເອງໃສ່ແປ້ງນົວກັບນ້ຳຕານ. ຮ້ອນແດດ ຮ້ອນແດດ.
ໂອ້ຍ ຄັນມັນບໍ່ພໍ ຄືໄປແລ້ວ
ບໍ່ພໍເກືອມັນເນົ່າ. ຄັນເຮັດເຄັມໄວ້ໄຄແໜ່ບໍ່ອ້າຍ?
ຄັນເຮັດອັນນັ້ນ ບໍ່ພໍເກືອຫັ້ນເນົ່າທີ່ໝົດ.
ຢ່າໄປໃກ້ສາຍພາຍເດີ ສາຍພານເດີ ສາຍພານຊິໂດດມານະຫາ ຢ້ານ ຢ້ານ. ນັ້ນເຂົາເຈົ້າເອົາດຶງອັນບັກຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໃຊ້ຈັກເນາະ ເດ້ ເປັນຮອຍສາຍພານນະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ບໍ່ ມີແຕ່ຮອຍສາຍພານໄດ໋ນີ້ ດຶງບັກ ສາຍສະລິງ ດຶງບັກມາ ດຶງບັກໄປ ທາງນັ້ນກໍໃສ່ດຶງໄປ. ຢ່າອອກມາພີ້ລູກ ຢ້ານ ຢ້ານ ຢ້ານສາຍພານດີດນະ. ເຮັດຫຍັງອ້າຍ?
ປາຕອງ
ຂາຍບໍ່?
ຊື້ໄປສົ່ງໃຫ້ເອື້ອຍ.
ໂອ້
ຕອນແລງມາວານນີ້ມັນໄດ້ຈັກໂລວ່າ 60 ເທົ່າ 63 ພໍດີໝົດ 3 ລ້ານຕອນແລງວານນີ້.
ໄດ້ແຖວເຊນີ້ ເຂົາເຈົ້າຫາແຖວເຊ
ເຂົາເຈົ້າຫາຢູ່ພຸ້ນ.
ຂຶ້ນໄປໂບກໂລດເດີດາວ ໄປຢືນຫວ່າງໂຕນີ້.
ເອົາລົງມາເດີ ລົດເຂົ້າມາຈັ່ງໃດ ທາງໂປ
ຮະ?
ລົດເຂົ້າມາອີກຈັ່ງໃດ ລົງບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເອີ ປາລົງມາໂລດ
ວ່າແລ້ວປອກເປີດເຂົ້າມາກໍບໍ່ໄດ້ມາຂຶ້ນ ບໍ່ຕ້ອງນຳ ເມື່ອໃດກໍໄດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ ມື້ນັ້ນຊື້ປານາງມາ 2 ລ້ານກວ່າ ປານາງເຂົາໄດ້ 20 ປາຍໂລ.
ລາບປາຕອງມັນແຊບຢູ່ດອກ.
ລາບຂຶ້ນນ້ຳຄືຫຍັງ.
ເມືອບໍ່? ຮະ?
ເຮັດບໍ່ເປັນກໍບໍ່ເປັນຄືວ່າ
ເມືອນຳເຖົ້າບໍ່ນະ? ເຖົ້າພາຍກະເປົາໃຫຍ່ໄດ້ຫະ.
ລາດຊ່ອງໄຂ່ໄກ່ນີ້ກະ
ຕຳໃສ່ຄົກເນາະ.
ອັນຫຍັງກໍເຮີ້ຍ?
ຕຳແລ້ວກໍຕົ້ມນ້ຳປາແດກໃສ່.
ພີ່ນ້ອງ ລ່າສຸດ ລົດສະຕາດບໍ່ໄດ້ ຈາກທີ່ເຄີຍດີໆມາຫັ້ນນະ ຕາຍຊ້ຳ. ໂທຫາຊ່າງກໍໃຜຊິມາໄກໆຊະ. ຊິໄປຫວ່ານ ລ່າສຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫາກັນວ່າຫາຜາຕີນແຕກ ມາຫາກັນບັດນີ້ ລົດສະຕາດບໍ່ໄດ້.
ຕີນແຕກກໍຕີນແຕກຈະແຄ່ບາດ
ມັນໂພດໄດ້ບາດນີ້ນັ້ນ ຢາກໃຫ້ສ່ຽວເດີມາຫາຢູ່ຮອດເຮືອນບາດນີ້. ເອີ ຂີ່ລົດຖີບເດີເດີ ຂີ່ລົດຈັກບໍ່ເປັນກໍໄດ້.
ຈ້າງລົດເຂົາໄປສົ່ງດອກ.
ມັນເປັນອີ່ຫຍັງບໍ່ເຮີ້ຍ ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ.
ເຮົາໄປຫັ້ນມັນຢູ່ເຊັກແລ້ວ.
ແກະລະມາກຖັງນະ. ລ່າສຸດ ສຸດລະ ເຮັດໄດ້ສະບາດນີ້.
ເອົາໄວ້ຂາມັນ
ของเราบ่ได้ให้พา เฮาเอาพามา
เอาพามันเมืออัด
เห็นอันใดรถเกียร์ออโต้ มันจะไปเข็นอันใดวะ เกียร์ออโต้มันเข็นบ่ได้เด้
น้ำบ่เฮ้ยค่ะ
เขาบ่ได้แล้วคือ
เอาลง ไขลงอันนั้นเนาะ ถังน่ะ ถือดูล่ะ ถือดูนะ ไปห้อยไว้ต้นไม้
เขาบ่ได้คือสิมาได้ซะ
จักแหละ โทรหาช่างแล้ว
ได้ฮัลโหล
หมอจ้ำแบตก็อยู่นี่
ก็จะว่าไปได้เบิ่งแบตไปทำงานกันนะ เห็นว่าก็ขี่เดียวบ่ได้เสกตัวแรกนะ
จักแล้ว จะมันตัวใดแล้ว
นี่นะมาฮอดพี่ไปใต้ข้างทางอีก
เออ ล่าสุดพี่น้องเบิ่งแน่ อีเฒ่าข่อย <coughs> ของอีดำนะ ย่อใส่ถังอีดำ ถังดำ ถังมันใหญ่ ย่อใส่ เอาถุงยางมาใส่ พามันนั่น เออ พามันเองเอาเมือ แกะออก
เองมันเอาพานมา
อันของเฮานะ อันลูกสาวว่าสิไปซื้อถังให้มื้อนี้นะ
เอาเมือก็ยา เอาคืนมาแล้ว
ลูกสาวว่าสิไปซื้อตลาดให้
มันก็บ่เมือแล้ว มันก็บ่ได้สี่ถัง
บ่ได้ก็บ่ได้ เอา
บ่แล้วเมือมันก็อยากใส่นั่นใส่นี่แล้วบ่ได้ปลาแดกก็บ่ได้ใส่แล้ว
จะได้ซื้ออีกแล้วบ่ ปลาแดกแห่งก็บ่อึดอยู่ โทรหาช่างเท่านั้นบัดเฮ้ย เลยไปถามอันนั้นน่ะ เดี๋ยวนั้นน่ะ ให้ซะเลย
ให้เขามีแบต
ผู้ปั่นไฟนะ
แล้วบัตรทางคอนน่ะ
ให้เขาจ้ำแบตให้ พอได้สตาร์ทได้
ล่าสุด บ่ได้ธรรมดาเด้นั่นดาวเอ้ย มาหากัน มาหากะตีนแตก มาหากันมาเนี่ย ผัดสตาร์ทบ่ได้
นั่นแหละ เสี่ยวมีแต่ตัว มีแต่บ่ไปจักเทื่อ โอ้ย ให้มาเกี่ยวข้าวบ่มา
เกียร์ออโต้แม่นบ่
ไปตั๋ว บ่ได้ตั๋วก็ตั้งใจมา แล้วมันไปบ่ได้
มาสุดก่อนก็เบรกแตก
น้ำท่วม
ตีนแตก
ตำบิดนั่นเด้
ตีนแตก
ตัวไหน รถฮุนไดนะ รถฮุนไดน่ะกันเบรกแตก เกือบตก เกือบตกเซ อันตอนฮุนไดน่ะปีนั้นน่ะ เออ บ่ได้ธรรมดา แก้ให้เองนะแม่พาง
นะ ไปยังพามันน่ะ
เขาบ่ได้เอาพามา
เราบ่ได้เอาพามาเลย
เอาแต่กระโตมา
ไม่ใช่ใบนี่ฉันพามัน
เด้ อยู่รถผู้ ของอีตวนนี่นะ
ให้เราขับรถไถมาเอาอยู่พี่
อันนี้ของอีตวน
มันรถเราเบรกบ่ดี
เออ รถเราก็เบรก
เออ สิลงเซเลย ลงยะผัดขึ้นผัด เออ เราบ่กล้าเสี่ยงลงมา แล้วกันพี่น้องบ้าน
ไปมาแต่เก่าไปหันไป
มีบ่อันช่างสองคอนอ้าย
ตัดว่าไรโทรหาเสี่ยวอยู่สองคอน
เออ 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 โทรลองเบิ่งดู
ของเอื้อยนี่แหละตัวนี้น่ะ
เบิ่งเอาเอื้อยโต
เขาว่าเขาสิมาซื้ออันตะ
ละอุ
เขาสิไปตลาดไหนยังว่ามื้อนี้พัด ทางหน้าประตูเอามามื้อนี้ได้ มามื้อนี้ได้ มันจะได้เสื้อผ้ามานำ อันหม่องไปตามดอกไม้นี่ ก็เลยไปวานนี้
บ่ มีแต่แบกเอา บ่เอาลงกะอย่า เจ้าหน่อยมันสิไปตายอยู่หั่นอีก อีหลี พ่อมึงเอ้ย ปะไว้ซะก่อนให้มันเย็น มีแต่แบกเอา บ่เอาลงไปกะอย่า มันมีแนวนี้แหละบ่ลงได้
ตายจังได๋
เออ
กินบ่ได้
เข้า
ลำบาก
เข้าหม้อ